รีวิวการปล่อยเช่าบ้าน 8 เดือนของเราเองนะคะ นี่เราเองนะคะ มาร์คกี้นะคะ โทรทัศน์หายนะคะ 2 เครื่องนะคะ ที่บ้าน พรม 2 ผืนนะคะ ตู้หัวเตียง กระถางต้นไม้ ดอกไม้ กุญแจคีย์การ์ด เครื่องซักผ้าก็สภาพแบบนี้นะคะ 40,000 กว่าบาท โต๊ะหน้าบ้านหายนะคะ หายแม้กระทั่งปลั๊ก3ตาดอกไม้นะคะ นี่คือสภาพขยะที่เก็บไว้ในบ้านนะคะ ให้เราทิ้งอีกนะคะทุกคน ฉันไม่กล้าลงทุนอะไรแบบนี้แล้วนะคะทุกคนบอกเลย ถ้าขนไปเครื่องซักผ้าได้นี่คือไปแล้วอะมันเละมาก
ทีวีได้คืนแล้วนะคะ
เตากระทะ
แต่ไอตัว
ไฟฟ้าอะไรต่างๆหายหมด
ติดเนี่ยไม่ครบเดี๋ยวต้องซื้อใหม่ พรมได้คืนแล้ว แล้วก็อุปกรณ์ในครัวหายหมดเครื่องดูดฝุ่น มูลค่า 15,000 บาท เตาไฟฟ้า1,000แล้วก็มีเตาบาร์บีคิวอีกประมาณ 600-700 รีโมททีวีหายหมดเลย ไอสายเสียบก็หาย เครื่องชั่งน้ำหนักกล่องดูทูข้างบนก็หายค่ะ รีโมทอีก ดอกไม้แจกันก็หาย เหลือไว้ให้แต่แจกัน ดอกไม้หาย
ทุกคนและนี่เป็นคืนนี้นะคะ ที่เขาส่งมาให้ดูข้างบ้านนะคะ น้อยมากๆเป็นกำลังใจให้กี้ได้ของคืนครบทุกอย่างนะคะ